สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Stagflation วันนี้คุณก็จะมาอยู่กับเกม AlanWake นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ เนื่องจากมันไม่ใช่สไตล์ผมเลยให้ตายสิ ผมก็ต้อง new game ไปครับ โทษทีนะครับ เสียง BB เข้า ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวเนี้ย มันทะแม่งทะแม่ง แต่ผมก็จะมาเล่นให้คุณดู
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanation.
ไอ้เหี้ย frame rate ตก ครับ ปล่อยมันบ่นไหมครับ ผมไม่ฟังครับ
I was in shock from the crash.
ครับ
I could hardly stand on my feet.
เป็นใน เรื่องเกี่ยวกับว่าเรามีปีศาจไล่ตามเราอยู่นะครับผม ซึ่ง การควบคุมนี้ก็เป็นแบบ ให้มองไปที่แสง no no นะครับผม ถ้าเกิดเราเลือกเป็นเยสเมื่อกี้การมองจะเป็นแบบเหมือนเฮลิคอปเตอร์นะครับผม กดแหงนมองเฮ้ยกดก้มลงก้มลงคือการแหงนขึ้นนะ ใครโทรมา สักครู่นะครับผม ครับ ขออภัยครับเมื่อกี้มีคนโทรมาครับผม ก็เกมนี้เป็นเกมที่กับว่าเราต้องอยู่ในที่มีแสงไฟตลอดนะครับผม ถ้าเกิดไม่มีแสงไฟเราจะเจอกับปีศาจที่จะมาขย้ำตูดเราเอ้ยไม่ใช่ นะครับผม ครับ frame rate ตกมากๆครับเกมนี้ให้ตายเลย เดี๋ยวผมคอมผมกากวะเนี่ย ให้เราเดินทางไปหาประภาคารนะครับผมในภารกิจแรกนี้ ครับผม นั่นไงครับ ตัวที่เราต้องโดนมันไล่จ้วงครับผม ถ้าเกิดไม่มีแสงมันจะมาหาเราครับนี่ครับแม่งมาแล้วครับเราก็ต้อง
You don't even recognize me, do you, writer?
วิ่งไปหาที่มันมีแสงครับ มันจะเข้ามาหาเราไม่ได้ใช่ไหมครับ
Think you're God?
เห็นไหมครับ
You think you can just make up stuff?
ถ้าเรามีไฟมาหาเราไม่ได้ครับผม
Play with people's lives and kill them when you think it adds to the drama?
ชิบหายถ้าไฟดับก็ชิบหายแล้วครับ ตอนนี้ก็วิ่งลูกเดียวแล้วครับ
You're in this story now, and I'll make you suffer.
ครับ วิ่งลูกเดียวครับ กด F ครับ
There wouldn't be a single readable sentence in your books if it wasn't for your editor.
กด F คือการมอง หลังนะครับผม
You'll never publish it.
ครับ กด Space คือการจำนะครับผม ทุกแสงไฟจะมีการ checkpoint นะครับ ผม
You missed your deadline!
อันนี้เป็นโหมดฝึกนะครับผม ก็ให้ทำการหลบมันในการกด shift และกดทิศทางนะครับผม ฮึบ ฮึบ
You can't stop me!
เนี่ยครับ อย่างนี้ครับผม เอ้ยชั่ว ไอ้สัตว์ ครับ แล้วมันก็จะหายไปครับให้เราผ่านไปแบบ
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
ง่ายๆครับ ผม นี่เป็น chapter แรกนะครับผมก็กะจะเล่น chapter เดียวไปเลยแหละครับ
Feel to die by the hands of your own creation.
อันนี้ก็จะเป็นการไอตัวเคี้ยนี่ก็จะเหมือนแบบว่าเสกพายุนั่นเองครับ ให้เราวิ่งชิบหายไววอดเลยครับผม กดชิปในการวิ่งนะครับผม ครับ วิ่งชิบหายเลยครับอย่าได้หยุดมองมาข้างหลังเลยครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าข้างหลังมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ เหนื่อยครับผมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วิ่งไม่ไปแล้วครับ ครับ วิ่งสิ ครับ
This way, this way!
มีคนรอช่วยอยู่ครับผมตรงนี้ อ้อยวิ่งด้วยชักช้าอีกสัตว์เอ้ย
Hurry!
ถึงแล้ว แล้วก็จะโดนอย่างนี้ครับผมถ้าเรามาช้าอีกนิดหนึ่ง
Mr. Wake, it's me. Clay Stewart, remember?
จังหวะนี้คือมันให้เราไปที่เข้าบ้านไปครับผม
Quick, get inside! There's no time to lose! It's coming!
ยืนรอแป๊บนึง
Inside now!
ไม่เข้า ให้กูเข้ากูไม่เข้าจะทำไมวะโด
Get inside!
ไลน์ไม่เข้ามีอะไรเปล่า กูไม่เข้าอ่ะ
Go, go, go! Get inside the cabin!
ครับ เอฟเฟกต์ดีที่หายเลยครับ อ้าวเฮียบังคับเข้าครับ
Oh no! Stop! No! Damn it, die! No!
ปืนใช้ไม่ได้ผลนะครับไอตัวเฮียเนี่ย
No!
เฮ้อเฮ้อเอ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 อเฮีย ตกใจ
I was trapped. There was no way out.
ครับ ตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้วครับอยู่ในบ้านนะครับ ลูกตานี่คล้ายๆเกมนั่นเลยนะครับผม ชื่อเกมอะไรวะคุ้นๆได้ เดี๋ยว หลอนว่ะ ลูกตามึงโหดมาก โอ้ เฮ้ย
The cabin was a death trap.
เหี้ยแล้ว
I had to get out.
ครับ จังหวะนี้เราทำอะไรไม่ได้ครับคือต้องอยู่นิ่งๆให้มันทุบบ้านเล่นนะครับ แล้วก็โดน damage แล้วก็จะเจอทางสว่างครับผม
Follow the light.
Get to the light follow to the light ตามแสงไป
You are hurt. You should go into the light. You are only safe there.
ให้เราวิ่งตามแสงไปครับผม ครับ ทีนี้พอเราอยู่ในแสงเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นครับผม แล้วพอเต็ม แสงก็จะหายไป
Well done. I have something important to tell you.
ให้เราวิ่งตาม แสงไปอีกครับ
It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home
ตรงนี้ เราจะผ่านไปไม่ได้นะครับ ผม ก็ต้องรอแสงมันบนก่อน
lies a deeper, darker ocean green,
บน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 เสร็จยัง
where waves are both wilder and more serene.
เสร็จแล้วก็เปิด สิ
To its ports I've been.
ดู the something เรามาดูหน้า
To its ports I've been.
ตัวละครกันดีกว่า
Do you understand?
No.
โอ้ โหหน้าตัวละคร
Follow my light.
เย้พลังวิเศษ แนวที่หายเลยครับ
I entered your dream to teach you.
ครับนี่คือหน้าตัวละคร ของเรานะครับผม
The darkness is dangerous.
ชื่อตัวละครอะไรก็ไม่รู้ผมไม่ได้อ่านตอนต้น
It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing.
ให้เราเดินตามแสงไปเรื่อยๆครับ
The hitchhiker has been taken over by the dark presence.
ครับ แล้วก็ให้เรา
You can't hurt him now.
ทำอะไรเนี่ย
The darkness protects him from all harm.
อ๋อ ให้เรา เก็
Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again.
บปืนนะผม เอ้ยเก็บกระสุน เก็บ
Here, take the light.
นี่ครับ เก็บ ไฟฉายครับ
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
เอาไว้ส่องมันครับ กดนี่การเร่งแสงครับผม ครับ ครับ เป็นการเบิร์นมันให้หายไปนะครับผม ก็เลยรู้ว่าไอ้พวกเหี้ยนี่คือแพ้แสงนะครับผม แล้วก็ส่องเข้าไปครับ
You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him.
ส่องไปอีกครับ ครับ
He can't be saved.
วิธีการกำจัดปีศาจเกมนี้ คือการเอาแสงส่องมันครับ
He's still a threat. He is still your enemy.
กดฟอร์สก็
Here, take the gun.
อ๋อ ให้เราเก็บปืนครับผม ให้เรากดการส่องไฟใส่มันครับ ส่องไฟแล้วก็ยิงไปสิครับ ยิงเลยครับ ยิงไปอีกครับ ยิงครับ ยิงอีกครับ เป็นกระสุนเร็วๆการกด Q ครับ ยิงไปอีกครับ แค่นี้ก็ตายแล้วครับผม reload กระสุนด้วยครับ
Good. You've done well.
การ ฝึกสอนเสร็จสิ้นแล้วครับผม
Remember what I've taught you.
ต่อไป เป็นของจริงนะครับผม
That is all. I will give you back your dream now.
อันนะครับ มันก็มีแค่นี้แหละครับ ไอเกมเหี้ยๆเนี่ยแหละครับ
In the nightmare, a terrible dark
เห็นบอกว่าเนื้อเรื่องสนุกแต่ผมไม่ค่อยจะ ชอบกับเกมนี้เท่าไหร่เลยนะครับ
taking over the world.
ผม อยู่ด้วยความชอบส่วนตัวแล้วนะ
The lighthouse was the last safe place on Earth.
อ่ะนะ ซึ่งเราก็จะเล่นแค่ chapter เดียวก็พอเลยครับเกมนี้ ซึ่งก่อนจะไปเราขอเก็บกระสุนก่อน คือการโดกระสุนนั่นเอง ครับผม แค่นี้เราก็เดินได้แล้วครับ ครับ เดินต่อไปครับ
You made me this way,
นี่ครับ เหยียบตัวแรกที่เราต้องเจอ ครับ
and now I'm gonna.
ส่องไปมาครับ ยิงครับ ยิงยิงยิงอ้าว ยิง โอ้ยเหี้ย ไหนวะ ครับตายแล้วครับ หรือยังครับยังนี่วะเฮ้ย อ๋อแค่สองไฟก็ตายได้แล้วครับผม อันนะครับ
This is it, Wake.
สองตัวเลยอะ มันกระสุนมัน reload จังเลยวะ อ๋อต้อง reload กระสุนด้วยนะครับผม เมื่อกี้ผมพลาดลืม reload กระสุนนี่เอง อันนะครับแล้วก็เดินต่อไปครับ ครับตรงนี้ก็จะมีที่ให้เราโด กระสุนโดยาโดของโดให้เพียบเลยครับ แล้วก็เลยได้ปืนแปลกๆใหม่มาปืนอะไรวะ อะเด้ปืนอะไรวะปืนสีแดง ไม่รู้ครับ ต้องลองใช้ลูกเดียวครับอย่างนี้
You did just like.
อ๋อ แล้วก็เล็งไปครับยิงแม่งเลยครับอ๋อ เป็นปืนระเบิดนี่เองครับผม ลูกเดียวรู้เรื่องเลยครับ อย่าใช้มากครับมันเปลืองครับ ระวังตกไปตายนะครับผม ครับตกไปตายเลยครับ แล้วเราก็เดินตามทางไปครับผม แล้วคุณก็จะพบกับอิสรภาพครับผม กูจะเป็นไทยอ้าว เชี่ยอะไรวะ
I can keep this up forever.
มันเบ่งพลังกันแล้วครับผม คราวนี้ทั้งบ้านทั้งรถมากันในพึบแล้วครับเฮ้ยชิบหายแล้ว โมเดเล่นเกมเฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยรถก็มาใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยโห มึงไม่ใจร้อนนะโถ อะไรมาอีกอะ วิ่งไม่ไปแล้วครับตัวละครเหนื่อยครับผม คือความสวยของเราครับวิ่งตามหาแสงนี่เองครับเห็นแสงไหมครับ วิ่ง สุดทางแล้วสุดทางลัก อย่าเพิ่งเข้าครับหันกลับไปดูก่อน โอ้พระเจ้าจุ๋งเข้าเหอะ เฮ้อพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เอาเหี้ย frame rate ตกอีกอ่ะเอาค้างเอา นะครับ คุณก็จะเจอกับทางสว่างด้านบนครับ แต่ไฟเสือกดับนั่นเองครับ บรรลัยแล้วครับทีนี้ ไม่รู้เช่นกันว่าจะเจออะไรบ้างครับ
Shh, baby. Just another nightmare.
ก็จะเข้าในเรื่องหลักของตัวเกมนะครับผม
Every
Welcome to the Bring Field นะครับ คุณก็จะมาเจอกับ
Let's act like we're on vacation.
ผู้รอดชีวิต ไม่ใช่ ดิไม่ใช่ Resident
Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the pine in the background.
แล้วก็จะต้องรอไปให้เราถึงฝั่งนั่นเองครับผม
Sure.
ตรง นี้เราก็จะไปเดินเล่น
I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear.
ครับ เราจะมีอะไรให้เราโดไหมครับเนี่ยแถวๆนี้
Damn yuppies.
มันไม่ใช่ Open World นะครับเกมแบบเนี้ย มันเป็นเกมที่แบบเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยเอาปืนมา แล้วปืนไปหมดเนี่ย ปืนไม่มีเหลือสักอย่าง
Hi.
มาหงมาไฮอะไร
Hello there. You picked a good time to visit our town.
อะไรวะ
Deerfest is just 2 weeks away.
โอ้แม่งทำตัวเกมมาได้แบบ
Deerfest, huh? Did you hear that, honey?
ไม่ Open World เลยอะเปิดประตูรถได้ไหมเนี่ย แม่ง
You have a lovely wife.
ถ่ายรูปอีกแล้ว ฮะกูบังกล้องกูบัง กล้องจะทำไมกูฮะ
If you don't mind me saying. I'm Pat Maine.
ติดหน้ากูเนี่ยแหละอ้าวเก๊กเอาถ่ายรูปกูได้เลย
Nice to meet
Yeah,
ได้
I'm AlanWake.
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr.
บ่นเฮียอะไรไม่ฟัง
Wake. I'm an avid reader myself.
เอ้ยมัน ก็บังเว้ยถ่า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 ย
I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station.
บ่น ใช่บ่นนะฮะตบเกม แตกเลยหัวโล้นเนี่ยฮะ
Any chance I could get an interview?
Look, Mr. Maine, I'm on vacation.
บ่นอีกคนแล้วนะ
In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us.
ยาอะไรนี่กะ ไม่ใช่ละ
I'm sure you understand.
Fair enough. You can trust me to be discreet.
มึงปวดคอ ไหมมึงคุยอย่างเงี้ยกูฮะ
Not a hard man to track down if you change your mind, though.
ฮะปวดคอไหมฮะ
I hope you two have a lovely holiday.
ฮะ ถึงสักทีสิวะมันเสียเวลานะเว้ย เสียเวลานะเว้ย
Very nice. I got a couple of really good ones.
อะไรคาราปิงกิดแลนด์ที่อะไรวะ
And I see you made a friend. That's cute.
Right.
อะไรดัตคิวไพโทรศัพท์
Yeah?
Hey, bestseller. How's my favorite writer?
เปเปอร์ไรเด อร์
Are you there yet?
กระดาษแมนไม่ใช่ละ
Barry. Yeah, we just got it.
Are the locals giving you trouble?
อะไรของมันวะ เนี่ย
Just say the word, and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al.
เอา แหลกเอาแหลกเอา
No, Barry, we're fine.
Great,
เรกเรกเรกอะรอ
great. Want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing?
ท้องฟ้าสี คราม
Barry, we're just settling in.
Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay.
ตัวเอกชื่ออลานหรือเปล่าวะ
And you call me if there's a problem, okay?
อลานเวกหรืออลานวอล์กวะเนี่ย
Okay.
AlanWake หรืออลานวอล์กก็ไม่รู้อะ สักอย่าง
Just looking out for you, buddy. Talk to you later.
I love you too, Barry.
You know he's going to be calling you every 5.
นะครับ อ้าวเฮียหลุดเลยครับ
We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr.
ครับ หลังจากกี้ที่ เกมมันเด้งออกไปครับผมก็เข้ามาใหม่ครับผม
Carl Stuckey. He's waiting for us.
เสียเวลาที่เป่งเลย เราก็จะมาถึงเมืองที่ชื่อว่า
I'll go fill her up while you get the key.
อะไรก็ไม่รู้ครับผมไม่ได้ อ่าน
I'll pick you up here in, say, 15 minutes.
เหมือนกันเช่นเคยไม่ได้อ่านอีกแล้วครับผม
Sure.
Alan, thank you for coming here with me.
I love you too. Go on.
Yes.
I'll promise to behave.
นี่คือแฟนเราใช่หรือไม่ ไม่รู้ครับผม ผมก็ไม่รู้หาอะไรในเกมนี้ครับ Open เอง ไม่ใช่ละ
I'd forgotten there were still places like this.
เย้ทำไมหล่อจังเลยวะ ใครนะติบจ็อบมันไม่ใช่ละ
Towns where everybody knew everybody.
Welcome to the Oh Deer Diner.
Hi.
ไม่ฟังนะผม ข้ามไปเลยครับ
Can't believe it.
Checkpoint ครับ
I've got all your books.
Fat Cal
I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window.
สตูกี้ สดูกี้ กูไม่เอาแล้ว กูจะไป
Keep it here. Well, okay.
เอ้ย อะไรอ่ะไม่เอาแล้ว
Good for you. All right.
ไม่อยู่แล้ว
So much for a quiet vacation.
Do me a favor, Sonny.
I wasn't ready to leave. I needed to find Carl
I could really
ไม่เอาไม่เอา
Stuckey to
use a
แล้ว ไม่ฟัง
get the key to the cabin.
tune right now.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Coconut,
นี่มัน
number 6 in the jukebox.
น้ำ อ๋
I'd do it myself, but
อ ทำเพี้ยอะไรวะ
Don't go in there, young man. You can hurt yourself in the dark.
อ๋อ ไฟมันดับเขาเลย กลัวครับ
I think I can handle it, ma'am. I didn't want to wait.
มืด จังเลยวะ
I wanted to find Stuckey,
ไฟฉาย ไม่มีให้กู
to get the key and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache.
ห้องน้ำหญิงครับ เปิดไม่ได้ครับ
Overeager fans always did.
เปิดไม่ ได้สักประตูเลยครับ ครับ โอ้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับตรงเนี้ย
Hello?
มันต้องมีอะไรแน่ๆครับ ไม่มีไม่ได้หรอกครับ
Mr. Stuckey?
มันต้องมีครับอย่างเงี้ย เปิดแม่งเลยครับ อุ้ยเฮ้ยเอ้ย มาอีกแล้ว
Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill.
อะไร
But I have the key for you and instructions on how to get to the lake.
Okay.
I wish you a good stay in my cabin.
นะครับ
I'll come by later to check how you've settled in.
ครับ ขอบคุณ ครับ
And to meet your wife.
ถุยครับ อะไรครับเนี่ย ไม่รู้เรื่องครับ
I insist.
Thanks.
ครับ เขาให้กุญแจมาครับผม ผู้หญิงชุดดำครับ มึงตายยังเนี่ย
Cauldron Lake is a special
สักครู่นะครับ ครับผม ก็กลับมาต่อครับ หลังที่ได้กุญแจมา มันก็ให้เราไปเปิดอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วก็เดินออกเถอะครับ อย่าอยู่กับมันมากเลยครับ เสียวครับ เดี๋ยวมันพูดว่ายาลาเดก้าขึ้นมาจะยุ่งครับ
You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark.
บ่นนี้แล้วอะ ป้า
This really ought to be fixed.
ป้าบ่นอะไรเนี่ยป้า
And then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long already.
Even that sounds
อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งง่วงซะแล้ว
Are you all right?
Use the jukebox Use the jukebox
Splendid, splendid! <laughs> Damn hernia. It swells up like a balloon if I lift it
ครับ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาต่อเกมนี้กัน ครับผมว่าผมมี part 2 แน่ๆชักเริ่มน่าเล่นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
gonna Yeah.
ขอ part นี้ก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับ part 1 AlanWake ครับ
Splendid, splendid. It's been